สิบเอ็ด in หนึ่ง Multiport Converter เชื่อมต่อทุกอุปกรณ์ในพอร์ตเดียว อัปเกรดการเชื่อมต่อของคุณ แปลงพอร์ต USB-C เดียวเป็น สิบเอ็ด พอร์ตอเนกประสงค์ ครบจบในอุปกรณ์เดียว รองรับความละเอียด สี่ เค ส่งภาพคมชัดระดับ Ultra HD ผ่าน HDMI หรือใช้ VGA กับอุปกรณ์แบบคลาสสิก ดูหนัง เล่นเกม นำเสนองานได้อย่างยอดเยี่ยม ซิงค์และถ่ายโอนข้อมูลความเร็วสูง ด้วยพอร์ต USB สามจุดศูนย์ ความเร็ว ห้า กิกะบิต per sec ถ่ายโอนไฟล์ขนาดใหญ่ในไม่กี่วินาที ชาร์จไปพร้อมกัน ด้วยพอร์ต PD ชาร์จอุปกรณ์ของคุณในขณะที่ใช้งานพอร์ตอื่นๆ ไปพร้อมกัน เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสถียร ผ่านพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า LAN ความเร็ว หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec ไม่สะดุดไม่หลุดดีกว่า Wi-Fi ฟีเจอร์เด่น สิบเอ็ด พอร์ตหลากหลาย HDMI สี่ เค สามสิบ เฮิรตซ์ VGA หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฮิรตซ์ USB สามจุดศูนย์ ความเร็วสูง หนึ่ง ช่อง USB สองจุดศูนย์ สาม ช่อง ช่องอ่านการ์ด SD และ ที เอฟ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า LAN ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร พอร์ตชาร์จ PD Type C ใช้งานได้กับหลายอุปกรณ์ MacBook Pro Dell เอ็กซ์ พี เอส เอช พี Spectre และโน้ตบุ๊กที่มีพอร์ต USB-C ที่รองรับ DisplayPort ALT Mode ออกแบบกระทัดรัด พกพาง่าย น้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการเดินทาง ทำงานนอกสถานที่ Plug and Play ไม่ต้องติดตั้งไดรเวอร์ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ไม่ว่าจะในออฟฟิศที่บ้านหรือขณะเดินทาง เชื่อมต่อได้ทุกที่ทุกเวลา หนึ่ง อุปกรณ์แทนหลายอุปกรณ์ ประหยัดพื้นที่ ประหยัดงบประมาณ ไม่ต้องซื้อหลายอะแดปเตอร์อีกต่อไป สั่งวันนี้ รับพรุ่งนี้ พร้อมส่งจากคลังสินค้าในไทย รับประกันคุณภาพ มั่นใจในสินค้าของร้าน เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่ต้องนำเสนองานบ่อยๆ นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการความสะดวกในการเชื่อมต่อ มืออาชีพด้านกราฟิกและวิดีโอที่ต้องการหน้าจอเสริม ใครก็ตามที่ต้องการขยายการเชื่อมต่อของโน้ตบุ๊ก USB-C สอบถามเพิ่มเติม ติดต่อร้านได้ทันที ยินดีให้คำแนะนำเรื่องความเข้ากันได้กับอุปกรณ์ของคุณ หมายเหตุสำคัญ กรุณาตรวจสอบว่าโน้ตบุ๊กของคุณ รองรับ DisplayPort ALT Mode สำหรับการใช้งานพอร์ตวิดีโอ
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ